วันนี้พาทุกคนมางานทุ่งศรีเมืองประจำปี หกแปด จังหวัดอุดรกันซึ่งผมไม่ได้มานานมากเลยนะทุกคน
ซึ่ง
ถ้าจำไม่ผิดงานทุ่งศรีเมืองล่าสุดที่มาก็ประมาณ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วทุกคนนานจริงปีนี้ได้มีโอกาสมาเลยมาแวะซะหน่อยซึ่งงานทุ่งศรีเมืองประจำปี
ขึ้น ซึ่ง
หกแปด จะจัดถึงวันที่ สิบสอง ธันวานี้นะครับ บอกเลยว่าภาพจำแต่ก่อนเนี่ยจำไม่ได้เลยนะว่าเป็นยังไงที่รู้ๆเลยคือเปลี่ยนไปเยอะมาก
แต่
ไม่ว่าจะเป็นโซนเครื่องเล่นนะทุกคน คือแบบเครื่องเล่นน่าเล่นทั้งนั้นเลยยังมีโซนจัดแสดงสินค้าและก็ให้เราได้เลือกซื้อกับงาน
และ
โอท็อป รวมถึงจุดบริเวณที่จับฉลากงานกาชาดอีกด้วย แต่เสียดายตอนที่ไปเนี่ยกล้องแบตหมดก่อนนะทุกคนเลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู ส่วนที่ได้ถ่ายมาก็จะเป็นพวกของเล่นแล้วก็ของกินนะทุกคนคือคนเยอะมากจริงๆวันนี้ที่ไปดิคนเยอะจริงๆนะทุกคนเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยและร้านต่างๆ
ส่วน คือ และ
คือดังๆทั้งนั้นเลยมาจากทั้งต่างจังหวัดต่างที่ก็มี คนอุดรชอบอินฟูร้านอาหารร้านไหนก็สามารถมาช็อปได้อีกปีที่มาอุดรและได้มาแบบคุ้มมากเพราะว่าได้มาเดินงานทุ่งศรีเมืองด้วยใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมากันได้นะ
เป็น ใคร
ถูกใจฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ